เปิดเลย อุ้ยลืม เปิดเลยบ่เห็นดอก เปิดเลย
อันนี้ก็ละ
แทนแทนแทนวันเกิดใครเอ่ย
แสนซาว
รอดู
ก่อนแสนซาวเงิน
หอยคือบ่เปิดจักเทือ ผู้ถากินกระถากินมาเนี่ยถาผู้ถากินนะนี่ หัวซ้ำซอบอยู่นี่ ตะวันสบายดีป่าลุงนะลูก
มะนาวเด้ผูมะนาวไปอยู่ทางผูไป
มะนาวเด น้องมะนาวคนสวยน่าน้องมะนาวคนสวยโอ้ยไม่ได้กินดอกมือนี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แดนแดนแท้โอ
เอาอย่าเพิ่ง
้
ที่โต๊ะ
สีช็อกโกแลต
อีอีโตบารี
ตัวนี้ เอา
อีโตบารี อีโตบารี
แทนแทนแท
หวยมันคือบทเห็นนี่เอาจะเถือ
น
อีโตบารีและ
โอ้ย พี่น้องเอ้ยบ่ได้ดอกบ่ได้เห็นดอก
อีโตบารีหันและ
ว้า
อา
เสล
อาอาอาลิกา
ย ของพี่ดาวจ้าพี่น้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับ
เค้กของพี่ดาวเด้อ ว้าว กินก่อนได้ไหมอะ
บ่ได้
รักกินได้ไหม รักเถอะ รักจริงนะ
บ่
สวยมากเลยทุกคนช็อกโกแลต จะบอกขมปะโทไปจะ
ไม่ขมไม่ขม
ขม ไม่ชอบขมมากเลย
เอามักขม
ของพี่ดาวน้องฟ้าใสซื้อนั่นนี่ก็เลยเขียนว่าอาดาวพี่น้อง ถ้ามาเขียนทีไรแท้ ก้อนละแสนเศร้ากับเงินบาท
ทำไมเธอพูดแบบนี้เขียนขี้ร้ายแท้เพราะวะ
เงินบาทเท่าไหร่วะ
เขียนขี้ร้าย
ร้อยปลายนี่แหละประมาณร้อยปลายนี่แหละ ใส่เลย
ไปเอาเทียนมา
เทียนยัง
เอากลับไป
เรายังอันนั้นอยู่แล้วออกไปเลยปะ
อืม อืม
สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์สุขุสุคนเลยจ้าทักทายสบายดีพี่น้อง ยามแลงพี่น้องจ้า เมื่อนี้ก็มาวันเกิดน้องอันน้องเลย มามาเกิดพี่ดาวพี่น้อง
ปิดไฟได้ไหม
วันเกิดพี่ดาวจ้านี่มาดูเค้กของเขานี่สวยมาก
จับ ปิดนะนะ
อายุกี่ปีแล้วคะ
สามสิบเจ็ดจ้า
เท่าแล้ว
สามสิบเจ็ดป่ะวะ
สามสิบเจ็ดขวบเหรอ
สามเจ็ดสามเจ็ด
ขอโทษที
สามเจ็ดสามเจ็ด
แพงเพิ่มอายุให้เรา ว่าแห่งอยากเฒ่า เราแต่งตัวซิลมากเลยนะทุกคนใส่ส้งกระทรงนะนี่ แบบว่าเอาแบบรวมๆเอามากินโดยเฉพาะเลยติ๊ก <laughs> อิ้ว สวยมาก
หา หมวกอ่ะ เขากับบ่ให้เห็นแล้วว่า
อยู่ครัวนี่แหละเออจะคล้องวันเกิดปัดสิมา
บิลลี่อยู่ไง
ดีใจจนน้ำตาไหลเลยค่ะ
เพราะว่าซื้อเค้กตอนเผาไง ไปกันเด้อไปดิอยู่กัน
ย่อยเบิดเลย
มาเสื้อผ้าเนี่ยเด้อ
<laughs> หยอกนอนเด้อ
ห้องนอนเด้อ ห้องนอนห้องนอนจะคือ
<laughs> ติอุ้ย ว้าวสวยมากเดี๋ยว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  สวยมากทุกคนปิดไฟเด้อ สวยจังเลยปะออกไปเลย มา
บ่เฮาสิถ่ายคลิปสั้น
ถ่ายเองบะ เอาปะ ไปค่ะเดิน
ห้องเด้อห้องเพลงเด้อ
หนึ่งสองสาม เอา เอา <laughs> Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตบมือตะวันตบมือ <laughs> เรียบง่ายมากเนาะ
มานั่งลงสามหลังกัน
เป่ากับลูก
ก่อนจะเผา
ตะวันก็จิเป่าเนาะ
เป่าหนึ่งสอง เย
<laughs> วันเกิดสามคน
้ ตบมือเลย
<laughs>
เก่ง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 
ไปไปบาทนี้ อุ้ย <laughs> วัน
ดีไปแล้ว
วันเกิดใครเอ่ยดิวันเกิดใคร
เอาเดี๋ยวมาตัด โอ้ยถึงจุดเท้าไปเอามีดมาตั้งให้เนื้อป่ะ
เปื้อนเลยจูดเฮา
เค้กถึงจุด ไม่เห็ดเห็ดเองเห็ด
นี่เด็กๆกับหัวซ้อมๆอยู่น้อง ตะวันกระถากินอยู่พี่น้อง
นี่หมดเลย
แม่เอาเอาเงินมานี่
เออ
ไอ้บ้าที่เอาเงิน
จ๋า
จับเอาโลดลูก
เดี๋ยวไปเอาอย่าง
เออจับ
จับเอาได้ไหม สะพายซิมก่อนหมูก่อนเด้อ
ไปเตยเอาเงินนะ
แน่น้องฟ้าบริซิม
ก็เอาไปหมดแล้ว
ไม่ต้องกินหรอก
ดูน้องกินด้วย ดีนะที่มีมาแค่นี้ งานเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นป้านีก็ไม่มา
ซิมก่อนนะนี่
ป้านีก็ซื้อแต่เค้กให้
โอ้เหรียญห้าบาท
โอเคโอเค
อืม
เอาตัวไหนเอาตัวเป็นอันนี้เปล่า เอาเป็นอันนี้เปล่า
แซ่บ
จานจานอีกไปจานบอก
เนาะ
ตะวันก็เอาอันนี้บ่
ๆบ่แซ่บ
เอา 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 สรุปใครเอา เอาเอา อ้าว มา ได้แต่อันนั้นนะ อะไร
มากิน
บ่วงหู
แต่งตัวชิคมากเลยนะติ
ส่งกันละชม
เอา
อ้าว
แต่งอะไรเยอะแยะ
ว่าบ่ได้ไปบ่มื้อนี้
ไปอะไรที่เพิ่นนะเมารถไปตะหัวคือยัง
ไป
ยังไกไปก็ไป
ไปเบิด นี่สองคนเพิ่นน่ะเมารถ
ตะวัน
อ้าว
ถือธงผลละธง
เออเอาตัวนี้บ่เอาก่อนได้เอาตัวมีแนวต่างกว่าหมู่นี่บ่
ของเลเตอร์ได้นี่นะของเลเตอร์ได้
เพื่อเอามาให้ไอเทพน้ำมาให้แม่แก้วกินน้ำแบ่งมาให้อัน
ยายว่าให้มาให้ซิมเด้อตะวัน
แบ่งมาให้อันซุ่มนางอิงน้ำพอได้ว่าได้กิน
ผู้ละน้อยละน้อยคือวันเกิดเฮาหนูสอง <laughs> ผู้ละสองนิ้ว
ไปอีลาไปสู่อีพอทอนกินนะแม่เค้กนะลูก
แต่เอามีบัวได้
มาเด้มาให้กระยาว่าเขากินเนาะเขากิน
อืมกินดูอยู่ดอกฟองนะ
มาซิมเค้กก่อนพี่น้อง
ดูแบบดูอะไร
ดูอะไรแหละเอาบุญแนวกิน
อืม
มาพี่น้อง
ขนมเขาเป็นแก๊ส
ซิมเค้กก่อน เค้กพี่ดาวนี่บ่ได้เคยซิมจะเกือได้พี่น้องเค้กพี่ดาวนี่ มีปีนี้เดี๋ยวได้ซิมนี่
พี่กายนี่ไปใส่
บ่อยาก เอาไปอยู่
ไอ้บอยได้ซื้อมาให้นะพี่กายนี่ ไอ้บอยซื้อมาให้ก่อนหน่อยหนึ่งแล้วก็พากันกินเป็ดอยู่เรือนนอก
อืม ตะวัน
เขาบอกอยู่มันก็แซ่บอยู่นะ
อืมค่ะ
ว่าตะวันเพื่อน
เออ
หวานเนาะก็จะเฮ็ดหวานหวาน
ก็บ่ได้หวานปานใด
เจ้าหน้าที่นะ ร่วมเบิร์ดบ่เนี่ย
ต้องลาเปิด
เดี๋ยวได้หกเนี่ยบ่
อืมอืม
อุ้ยตอนกราบฉันทำไมกองก้นสูงจังเลย ไอ้กงเดิงก้นฉันนะสูงโอ้ย ไม่อายเนี่ยเด้อตอนเป่าเค้ก
เบิดพี่น้องบาทนี่ เกลี้ยงคากะลีพี่น้องจ้า
น้ำตัวหนึ่ง
อิ่มแล้วได้บาทนี่
ขนาดเรามีแค่แค่นี้นะ
สิได้เมื่อพี่น้องใครกินเก่งกว่าหมู่น้อ เอาละจ้ะพี่น้องสวัสดีได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจน้องลาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
ถ้าเรามาเบิด ถ้ามาเบิดตระกูลก็คือแบบ
บ๊ายบาย ของฉันก็ยังไม่ได้ส่งเด้อส่งให้แน่